สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อโหราพยากรณ์ทำนายฝัน วันนี้เราจะเข้ามาทำนายดวงชะตาคนเกิด ห้า ราศีนี้ มีโชคทางการเสี่ยงโชควันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พร้อมด้วยเลขมงคลประจำวันเกิด คำทำนายต่อไปนี้เป็นการอ่านพลังชะตา ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งพลังดวงดาวรวมตัวส่งสัญญาณเรื่องโชคลาภและโอกาสทางการเงินสำหรับผู้ที่เกิดใน ห้า ราศีต่อไปนี้ อ่านแล้วใช้ปัญญาพิจารณาเอาเฉพาะสิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตคุณ และรับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเอง ราศีเมษ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พลังของคุณถูกกระตุ้นด้วยความกล้าและความมุ่งมั่น โอกาสโชคลาภมักมาในรูปแบบของการได้งานพิเศษ การเจรจาที่สำเร็จ หรือรางวัลจากการเสี่ยงที่คำนวณมาอย่างดี หากคุณมีแผนการลงทุนขนาดเล็กถึงปานกลาง วันนี้เป็นวันที่ควรลงมือ เมื่อการตัดสินใจมาจากข้อมูลชัดเจน และไม่ใช่อารมณ์ โชคจากการเสี่ยงทายจะเด่นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ โดยเฉพาะเมื่อมีคนกลางที่เชื่อถือได้ เลขมงคลสำหรับราศีเมษ สองหลัก เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง สามหลัก สามหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสาม สี่หลัก ห้าสามหนึ่งเจ็ด เจ็ดสามหนึ่งเจ็ด และเลขเด่นเน้นเจ็ดกับหนึ่ง คำแนะนำเชิงปฏิบัติ ให้พกวัตถุมงคล สีแดงหรือซ่อมเล็กๆ พกปากกาดีๆ เมื่อเซ็นสัญญาหรือบันทึกข้อตกลงเชิงการเงิน ให้แบ่งทุนไม่ใส่ทั้งหมดในเดิมพันเดียว และก่อนลงมือให้สวดมนต์หรือทำสมาธิสั้นๆ เพื่อเคลียร์ความโลภ ราศีพฤษภ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พลังแห่งความมั่นคงและความมีสติของคุณ จะดึงดูดโชคลาภที่มาจากเครือข่ายและทรัพย์สินที่มีอยู่ โอกาสอาจมาจากการขายทรัพย์สินเล็กๆ การเจรจาซื้อขาย หรือการได้รับมรดกทางอ้อม โชคจากการเสี่ยงทาย จะดีเมื่อคุณไม่เร่งรีบ และใช้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจ คนราศีพฤษภมักเห็นผลช้าหน่อย แต่มั่นคงและยั่งยืน เลขมงคลสำหรับราศีพฤษภ สองหลัก เก้าสี่ สี่เก้า สองสี่ สี่สอง สามหลัก สองสี่สอง สี่สองสี่ สี่หลัก หนึ่งสองสี่ สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง และเลขเด่นเน้น สอง กับ สี่ คำแนะนำเชิงปฏิบัติ ให้ทำบุญเกี่ยวกับอาหารหรือสิ่งของใช้ให้กับผู้สูงอายุ พกสิ่งมงคลที่เป็นเครื่องปั้นดินเผาหรือสีเขียวเพื่อเสริมความมั่นคง ก่อนจะเสี่ยงควรตั้งงบประมาณและยึดตามแผนการเงินอย่างเคร่งครัด ราศีมิถุน ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พลังแห่งปัญญาและการสื่อสาร จะนำโชคมาสู่คุณ โอกาสมักมาในรูปแบบของข้อเสนอทางการงาน งานฟรีแลนซ์ หรือการร่วมมือที่ต้องใช้ไหวพริบ การเสี่ยงทายในวันนี้ได้ผลดี หากคุณใช้ข้อมูลและการติดต่อให้ถูกคน โชคอาจปรากฏเมื่อคุณกล้าเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือต่อรองเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์ เลขมงคลสำหรับราศีมิถุน สองหลัก เก้าห้า ห้าเก้า ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ สามหลัก ห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์ห้า สี่หลัก หนึ่งห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง และเลขเด่นเน้นศูนย์กับห้า คำแนะนำเชิงปฏิบัติ ให้พกสมุดบันทึกจดโน้ต ไอเดียสำคัญสำคัญ พกปากกา หรือลูกปืนนำเสนอแบบมืออาชีพ แต่งกายสะอาดเรียบร้อย และใช้คำพูดที่ชัดเจนเมื่อต้องเจรจา อย่าปล่อยให้ความลังเลมาขวางโอกาส ราศีกรกฎ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พลังแห่งความอ่อนไหวและความผูกพัน จะนำโชคลาภมาจากความสัมพันธ์ครอบครัว หรือการช่วยเหลือจากคนใกล้ชิด หากคุณมีโครงการขอความร่วมมือจากญาติสนิทหรือเพื่อนเก่า ให้เปิดใจรับข้อเสนอ เพราะมีโอกาสได้ประโยชน์ร่วมกัน การเสี่ยงทายอาจให้ผลดี เฉพาะเมื่อคุณไม่ปล่อยให้อารมณ์มาครอบงำ แต่ใช้ความเป็นกลางในการตัดสินใจ เลขมงคลสำหรับราศีกรกฎ สองหลัก เก้าสาม สามเก้า หนึ่งสาม สามหนึ่ง สามหลัก สามหนึ่งสาม สี่หลัก สองสาม หนึ่งสาม สามหนึ่งสาม และเลขเด่นเน้นหนึ่งกับสาม คำแนะนำเชิงปฏิบัติ ให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่น ถวายเครื่องใช้เกี่ยวกับการอาบน้ำ หรือบริจาคน้ำดื่ม พกสิ่งมงคลที่เป็นสีขาวหรือสีเงิน เพื่อเสริมความสงบและเสริมดวง ก่อนเซ็นสัญญาหรือร่วมลงทุน ให้ตั้งเงื่อนไขเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อป้องกันปัญหาในภายหลัง ราศีสิงห์ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ ส องพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พลังแห่งความมีเสน่หาและความมั่นใจของคุณ จะดึงดูดโชคลาภที่มาจากผลงานหรือการปรากฏตัวในที่สาธารณะ โอกาสอาจมาในรูปแบบของรางวัล เงินสนับสนุน หรือรายได้จากงานที่ต้องการภาพลักษณ์ที่ดี การเสี่ยงทายในวันนี้ เด่นเมื่อมีคนสนับสนุนหรือมีผู้แนะนำให้ เพราะพลังของคุณจะถูกขยายโดยเครือข่าย เลขมงคลสำหรับราศีสิงห์ สองหลัก เก้าสอง สองเก้า สามหลัก สองเก้าสอง เก้าสองเก้า สี่หลัก หนึ่งสองเก้าสอง สองเก้าสองเก้า และเลขเด่นเน้นสองกับเก้า คำแนะนำเชิงปฏิบัติ ให้พกสิ่งมงคลสีทองหรือส้มเข้ม แต่งกายให้เหมาะสมเมื่อมีนัดสำคัญ เช่น การนำเสนอหรือประกวด พกสิ่งที่ให้ความมั่นใจเล็กๆ เช่น สร้อยข้อมือหรือแผ่นป้ายคำเชิดชู และอย่าลืมแบ่งกำไร หรือทำบุญเมื่อลาภมาถึง เพื่อเสริมความต่อเนื่องของโชค เพิ่มเติม ข้อควรปฏิบัติร่วมกันสำหรับทั้ง ห้า ราศีในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คือให้มีสติ อย่าปล่อยให้ความโลภนำการตัดสินใจ ใช้ข้อมูลประกอบการเสี่ยง ตั้งงบประมาณชัดเจน ไม่เสี่ยงเกินตัว และพิจารณาข้อเสนอที่มาพร้อมเงื่อนไขเป็นลายลักษณ์อักษร การทำบุญเล็กๆ สวดมนต์ หรือทำสมาธิ จะช่วยเคลียร์จิตใจและเสริมโชคได้ดี การพกวัตถุมงคลที่สอดคล้องกับธาตุของราศี และแต่งกายด้วยสีมงคลตามคำแนะนำ จะเป็นการเสริมพลังบวก เลขเด่นน่าสนใจ โดยรวมสำหรับวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คือ เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ สาม ห้า เก้า ศูนย์ คำเตือนสำคัญ เลขและคำทำนายเป็นแนวทางเชิงพลังงาน ไม่ใช่คำรับประกันว่าจะถูกรางวัลเสมอไป โปรดใช้ความรับผิดชอบทางการเงิน อย่าใช้เงินจำเป็นในการดำรงชีวิตมาเสี่ยง และหลีกเลี่ยงการถูกชักชวนให้ลงทุนในแผนที่ดูดีเกินจริง บทสรุป โดยสรุปในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ผู้ที่เกิดราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีมิถุน ราศีกรกฎ และราศีสิงห์ มีโอกาสได้รับโชคลาภในรูปแบบต่างๆ ตามลักษณะดวงของแต่ละราศี ราศีเมษได้จากความกล้าการตัดสินใจ ราศีพฤษภได้จากความมั่นคงและเครือข่าย ราศีมิถุน ได้จากการสื่อสารและไอเดีย ราศีกรกฎ ได้จากความสัมพันธ์และความเมตตา และราศีสิงห์ได้จากการปรากฏตัวและผลงาน เลขมงคลและเลขเด่นที่ให้ไว้ เป็นแนวทางสำหรับการเลือกใช้เมื่อคิดจะเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณและจัดการความเสี่ยงอย่างมีเหตุผล หากต้องการเสริมพลัง ให้ทำบุญ สวดมนต์ และพกวัตถุมงคลตามคำแนะนำ จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการตัดสินใจ โชคที่มาถึงอาจเป็นทั้งการได้เงินสด โอกาสทางธุรกิจ หรือความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง จงเปิดใจรับโอกาสและรักษาความประพฤติที่ดี เพื่อให้สิ่งดีๆ ยั่งยืน เลขเด่นน่าสนใจ เก้า สี่ สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เพราะ สามเดือนสุดท้ายนี้ เลขเก้ามาแรงมากๆ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดี ขอบคุณค่ะ